นี่ โพสท่าตลอด
เดินกลับ
ใครน่ะ มาตามกลับเหรอ แม่พังก็มีขนายข้างหนึ่งนั่นน่ะ
น่าจะแม่หางยาว
ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
แต่แม่พังมีขนายนะ เห็นปะ
ตัวผู้น่าจะโวยวาย ตัวผู้น่าจะโวยวาย
แล้วแม่พังใครมีขนายอะ
แม่พังตอนนี้ยังดูไม่ออก
ต้องไปหาดูครับ เห็นอยู่ครับ ออกมา
นี่ โพสท่าตลอด
เดินกลับ
เอาเข้าแล้วเหรอ
กลิ่นได้กลิ่นตรงนั้น ตรงนั้นกลิ่นแรง ได้ครับ
น่ารักเชียว
แล้วชุดนั้นเคยเจอไหมครับ แม่ลูกอะ
อ๋อไม่ด้วนเจอค่ะ เจอวันก่อน โอ้ชุดนั้น พ่อเอาแต่ตูดใหญ่ๆมาให้ดู โชว์ตูดว่างั้น
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดตัวใหญ่กว่านี้ชื่ออะไรมีใหญ่กว่านี้ไหม
พี่เบียงพี่พายชมวิว
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ตอนใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้พ่องาทอง พ่อหันหน้าดิเอาตูดมาอีกแล้วตูดเขียวๆเนี่ยแน่แน่แน่หันหน้ามา
แน่
ไม่ทั้งนี้มันไม่ได้ออกทุกวันหรอก
อ่ะ ตูดเหี่ยวเหี่ยวนะพ่อนะ